Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็จะมาทำคลิป random ให้เพื่อนๆกันนะคะสำหรับคืนนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้พลังงานความรักของคุณและเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใครเข้ามาเจอคลิปนี้แล้วมีพลังงานเนื้อเรื่องนะคะ คล้ายคลึงกับเรื่องราวของคุณก็ คลิปนี้ก็คือคลิปของคุณนะคะ เป็นพลังงาน random นะ โดยรวมนะคะ ไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัวอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ก็ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ใบแรกค่ะ สี่เหรียญ เก้าดาบนะคะ Nine of Swords Queen of Cups Nine of Swords ค่ะ <coughs> แปดไม้เท้า สิบถ้วย สี่ถ้วยนะคะ The Fool เด็กถือดาบนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ Death Nine of Wands ใต้สำรับเป็น คิงถือเหรียญ พลังงานแรนดอมนะคะ ของคุณนะ คนคนนี้นะคะ ตอนนี้เขายังกอดเก็บความรู้สึกที่มีต่อคุณไว้อยู่เลยค่ะ เขายังคงแบบหวงแหนนะคะ เขายังคงนึกถึง เขายังคงนึกถึงวันเวลาเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขานะคะ บางคนอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันนะคะ หรือถ้าไม่เป็นครอบครัวคุณกับเขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบมีคอมมิตเมนต์กันแล้วนะคะ เป็นสามีหรือเป็นภรรยานะคะ ไม่ว่าจะแต่งงานหรือยังไม่ได้แต่งก็ตาม เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะ แป๊บนึงนะ กล้องเบี้ยว คุณหรือเขานะคะ ไม่ว่าจะแต่งงานกันหรือยังไม่แต่งก็ตาม แต่คุณอาจจะเคยเป็นคนรัก มีความรัก มี คอมมิตเมนต์ นะคะ มีการเติมเต็มซึ่งกันและกันตลอดเวลานะคะ เป็นความรักที่แบบ รักมากนะคะ รักมาก ผูกพันมากนะคะ บางคนเป็นครอบครัวกันแล้วด้วย มีลูกมีเต้ากันนะ เขายังคงมองว่าคุณคือคู่ชีวิตของเขา เขายังมองว่าคุณคือคนในครอบครัวของเขา เขายังคงรู้สึกรักคุณนะคะ รักมากแบบไหน ปัจจุบันนี้เขาก็ยังรักคุณมากเหมือนเดิม สิ่งที่เขารู้สึก ไม่ว่าสถานการณ์คุณกับเขา บางคนอาจจะเลิกลากันไปแล้ว จบกันไปแล้ว หย่าร้างกันไปแล้ว หรือบางคนอาจจะเป็นช่วงที่คุณกับเขาแยกทางกันชั่วคราวนะคะ ยังไม่ได้มี อ่า การพูดคุยว่าจะจบจริงหรือจะจบแบบเล่นๆ อะไรแบบอย่างนี้ แต่อาจจะเป็นช่วงของการที่อยู่ในพื้นที่ตัวเองนะคะ ตอนนี้เขากำลังรู้สึกแบบ รู้สึกเบื่อหน่ายกับความรัก รู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างเขา เบื่อหน่ายกับชีวิตเขานะคะ เขาอยากที่จะเป็นอิสระกับความรู้สึกที่มันดำดิ่งอยู่แบบนี้ค่ะ เพราะว่าคนคนนี้นะคะยังเป็นไพ่เก้าดาบ เขาอยากจะติดต่อสื่อสาร ถ้าคุณบล็อกกันอยู่นะคะ คนคนนี้อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆ อยากจะพูดคุยนะคะ อยากจะมาหา อยากที่จะแบบไขว้ในความสัมพันธ์นี้ อยากจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะทำให้มันเร็วที่สุด แต่เขาทำได้แค่นั่งกอดเก็บความคิดความรู้สึก แต่ยังไม่กล้า take action ค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่คิด คิดหลายสิ่งหลายอย่าง คิดเยอะ คิดแยะ คิดเว่นเวอร์ไปหมดนะคะ อยากทำแบบนั้นให้คุณ อยากทำแบบนี้ให้คุณเนี่ยเป็นเจ็ดถ้วย อยากที่จะทำให้มันดีที่สุด อยากที่จะ เอ่อ มอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณ อยากจะมาง้อมาขอโทษคุณ แต่ถามว่าเขา take action แล้วหรือยัง ก็ยังคงยืนคิด ยังคงนั่งคิด ยังคงกอดเก็บความคิดอยู่แบบนั้นนะคะ คิดว่าอยากจะ take action แต่ยังไม่กล้า คนคนนี้นะคะ กล้าๆกลัวๆ อย่างแรกเลยกลัวว่าถ้ากลับมาแล้วเขาจะมีปัญหากับคุณ อย่างที่สองกลัวว่าถ้ากลับมาแล้วคุณจะไม่ต้อนรับเขา อย่างที่สามถ้ากลับมาแล้วเขากลัวที่จะต้องมาแบบพูดความจริงบางสิ่งบางอย่าง หรือต้องมาเคลียร์ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณที่คุณอาจจะอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่ามันคืออะไร แล้วเขายังไม่พร้อมที่จะให้คำตอบนั้นกับคุณนะคะ แต่คนคนนี้นะคะ คือความรู้สึกของเขาอะ เขายังไม่สามารถที่จะเอา เอาใจออกห่างจากคุณได้ ยังไม่สามารถลืมคุณได้ ยังไม่สามารถเป็นอิสระกับเรื่องราวระหว่างคุณที่มีการเลิกลากันไปได้ เห็นไหมคะ มีเดฟมาขยาย The Fool คนคนนี้ยังคงเจ็บปวด ยังคงเครียด ยังคงกังวลนะคะ บางคนอาจจะนอนไม่หลับกลางคืนนะคะ คิดวนไปวนมาเครียด อยากที่จะติดต่อมากๆแต่ไม่กล้า อยากจะมาหาคุณ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปต่อแต่ไม่กล้านะคะ แต่คนคนนี้ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะเลิกลากันไปหรือตัดจบกันไปนะคะ เขายังคงมีความรู้สึกรักคุณ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ ยังคงหวงแหนความรู้สึกนี้ ยังคงหวงแหนความรู้สึกนี้ เอ่อ โทษทีค่ะ ยังคงหวงแหนความสัมพันธ์นี้ พูดผิดนะคะ คือเขามองว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถึง ถึงคุณกับเขาจะจบอะ แต่คนคนนี้ใจเขาไม่เคยเปลี่ยนนะคะ คือไม่ว่าคุณจะให้อภัยเขาหรือไม่ให้อภัยก็แล้วแต่ คุณจะรักเขาเหมือนเดิมหรือคุณไม่รักก็แล้วแต่ แต่คนคนนี้ยังคงรักคุณเสมอค่ะ ใจเขายังคงมั่นคง ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วจริงๆแล้วตัวเขาเขาอยากที่จะ take action นะ เขาอยากที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะคะกับคุณนะคะ เขามีมากมายหลายอย่างที่อยากจะพูด อยากจะบอกกับคุณมากๆ อยากจะคุย อยากจะอธิบาย แต่คนคนนี้ด้วยความที่เขาอะเป็นคนนิ่งขรึมในบางครั้ง แต่บทที่เขาต้องการแบบอะไรก็ต้องเอา เอาให้ได้ดั่งใจนะคะ เป็นคนที่มีหลายพลังงานมากคนคนนี้นะคะ เป็นคนหลากหลายอารมณ์หลายพลังงานนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เดี๋ยวก็อารมณ์ร้อน เดี๋ยวก็นิ่งนะคะ บางทีก็ดูมี passion กับคุณมากๆ ดูแบบนะคะ บทแบบอยากจะสนใจใส่ใจก็สนใจมากๆ แต่พอวันที่ตอนนี้ไม่มีคุณแล้ว คนคนนี้กำลังรู้สึกว่าเหมือนชีวิตเขาแบบมันมีแต่ความน่าเบื่อหน่ายอะค่ะ มันไม่มีความสุขเหมือนที่ผ่านมา ที่ผ่านมาคุณกับเขามันมีความรักให้กันน่ะ มันมีความสุข ถึงแม้จะมีปัญหากันบ้าง มีทะเลาะกันบ้าง พูดจาแบบไม่ลงรอยกันบ้าง แต่คนคนนี้ก็ยังมองว่า ก็ยังดีกว่าการไม่มีคุณนะ อย่างน้อยการที่มีคุณอยู่ตรงนี้อะ ก็ได้เห็นหน้าคุณ ได้พูดคุยกับคุณ ได้ยินเสียงคุณในทุกๆวัน แต่พอวันที่คุณเลิกลากันไป แล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขาขาดอะไรไปอะค่ะ มัน มันเหมือนมันจะเติมเต็ม แต่มันก็ไม่เติมเต็มนะคะ ชีวิตเขาตอนนี้มันเป็นช่วงระยะเวลาที่เขารู้สึกเขาขาดความสุข ความอิสระ เขาพยายามที่จะเอาตัวเองนะคะ ไปเป็นอิสระ พยายามที่จะเอาตัวเองไปมีความสุข แต่เหมือนคนคนนี้ฝืนใจที่จะมีความสุข แสดงออกนะคะ อีกอย่างหนึ่ง แต่ในใจเขาก็รู้สึกอีกอย่างหนึ่ง การแสดงออกภายนอกเขาคือเป็นแบบนี้ค่ะ The Fool ดูมีความสุขมากๆ ดูแบบไปสนใจเรื่องการเรื่องงานนะคะ ไม่ได้แบบสนใจเรื่องความรัก ดูเหมือนกับเนี่ยเป็น Nine of Wands นะคะ แล้วก็เป็นเด็กถือดาบ ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องความ เอ่อ ความมั่นคงในชีวิตนะคะ ตัดสินใจไปทำอย่างอื่น ย้ายโฟกัสไปคิดเรื่องอื่น แต่จริงๆแล้ว คนคนนี้เขา ภายในใจไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะคะ เขาเฟก เขาแบบ เขาใส่หน้ากากเข้าหาคุณ เอ่อ เขาใส่หน้ากากให้คุณเห็นนะคะ สิ่งที่คุณเห็นภายนอกกับความเป็นจริงเนี่ย คุณดูสิ เก้าดาบ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกแบบเรื่องราวเหตุการณ์อะ สี่ถ้วย เดท ขยาย The Fool แบบเนี้ย คือมีความสุขไม่สุดอะค่ะ ยังไงเสียแล้วคนคนนี้ก็ยังคงรักคุณ ยังคงมั่นคงต่อคุณ ยังคงอยากที่จะมีคุณ ถึงแม้ว่าคนคนนี้จะได้แค่คิดนะคะ บางคนกำลังจะเริ่ม take action บางคนอาจจะยังนิ่งอยู่ ดูสถานการณ์ ประเมินสถานการณ์ว่ามันจะคุ้มไหม จะกลับมาดีไหม เขากำลังแบบถามตัวเองอยู่นะคะ คือณตอนเนี้ยคือความรู้สึกเขาแบบหลายสิ่งหลายอย่างมาก เจ็ดถ้วยเนี่ยค่ะ คือรู้สึกแบบสับสนงงงวยไปหมดค่ะในหัวจะเอายังไงดี คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะ ถ้ากลับมาแล้วมันจะดีขึ้นไหม มันจะแย่ไหมอะ มันจะ มันจะเป็นยังไง แต่ถ้าไม่กลับก็เหงา แล้วจะกลับ ถ้าจะกลับ จะกลับแบบไหน จะกลับยังไง คุณจะให้อภัยไหมนะคะ คือคิดหลายสิ่งหลายอย่าง คนนี้กำลังอยู่กับความคิดตัวเอง กำลังคิด กำลังตัดสินใจ กำลังที่จะหาช้อยที่ดีที่สุดในการที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนคนนี้ก็คือก๊อฟมองว่าถ้าคุณไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ บางคนเร็ว บางคนช้านะ เพราะว่าแต่ละคนธาตุของคนรักของคุณก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นคนธาตุดินก็จะช้าหน่อยนะคะ ถ้าธาตุลมก็จะเร็วหน่อยเนี่ย Nine of Swords นะคะ ถ้าธาตุไฟก็ ก็เร็วเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าธาตุดินนี่คิดอยู่นั่นแหละค่ะ คิดไปคิดมาคิดวกไปเวียนมาอยู่แบบเนี้ย คือคนคนนี้นะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบปากหนัก ถ้าจะบอกว่ารักอะค่ะ แต่จริงๆแล้วคือเขารักคุณมาก เขาก็ยังมองว่าคุณคือคนในครอบครัวเขา คุณคือคู่ชีวิตเขานะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เห็นเขาเป็นสามีหรือภรรยา คุณอาจจะไม่ได้เห็นเขาเป็นคนรักแล้ว คุณอาจจะมองเขาเป็นคนอื่นแล้วก็ตาม แต่คนคนนี้ไม่ว่าคุณกับเขาจะเลิกลากันไปนานแค่ไหน จะจบกันไปนานแค่ไหน แต่ใจคนคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนค่ะ เขายังคงกอดเก็บความรู้สึกเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาตลอดเวลา สี่เหรียญ เขายังคงหวงแหน ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยากได้มันกลับคืนมานะคะ ซึ่งคนคน ซึ่งคนคนนี้นะ ก็มองว่าในไม่ช้าอีกไม่ช้าเนี่ย เขาน่าจะเริ่มทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้ความรู้สึกเขามันสุดยอดแล้วอะ เก้าแล้วค่ะ ใกล้จะครบสิบแล้ว นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาครบสิบ เขาน่าจะติดต่อมาหาคุณ เพราะตอนนี้ทุกข์ทรมานแบบใกล้จะขั้นสุดแล้วค่ะ นะคะ เก็บความรู้สึกแบบเก่งมาก แต่บางทีก็ทนไม่ไหวนะ บางทีก็อยากจะหลุดที่จะติดต่อสื่อสารมานะ แต่ก็พยายามเก็บพยายามนิ่ง ในบางคนอาจจะติดต่อมาแล้วด้วยก็ได้นะคะ ถ้าคนคนนี้ติดต่อคุณมาแล้วนะ เขาจะพยายามมาทำให้คุณแบบรู้สึกดีขึ้น เขาจะพยายามมาทำให้คุณรู้สึกเป็นที่รักของเขามากขึ้น เพราะคนคนนี้ได้ไปเรียนรู้แล้วว่าการที่ไม่มีคุณน่ะ มันแบบมีข้อเสียยังไงนะคะ แล้วก็มองว่าเขาจะกลับมาทำให้มันกลายเป็นคนที่แบบหนักแน่นมากขึ้นน่ะค่ะ เป็นคนชัดเจนหนักแน่นมากขึ้น แล้วก็พยายามแสดงความรัก ถนอมน้ำใจคุณมากขึ้น ถนอมความรู้สึกมากขึ้น ถ้าที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนพูดอะไรไม่คิด ทำอะไรไม่คิด ตัดสินใจเร็ว เขาจะกลายเป็นคนที่เขาจะใช้เหตุและผลกับคุณมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่ก็คือเป็นพลังงานความรัก random ในวันนี้นะคะ ตอนนี้ถ้าคุณเข้ามาเจอคลิปนี้แล้วพลังงานตรงก็คือเป็นของคุณนะคะ คือคนคนนี้ยังคงรักคุณ รักมากนะคะ แล้วยังคงกอดเก็บความรักความรู้สึกดีๆนะคะ ความทรงจำเก่าๆที่เขาเคยมีกับคุณอยู่กับตัวเขาอยู่กับใจเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงไปแล้ว แต่ใจคนคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนไปจากคุณนะคะ นี่ก็คือเป็น อ่า random คืนนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Oracle นะคะ แป๊บนึงนะ ไพ่ผสมกันมา Love yourself first นะคะ Retreat Past life relationship เขาเป็น past life คุณนะคะ คนคนนี้นะ Honeymoon ตอนนี้เขาอยากจะมาหาคุณมาก เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ บางคนอาจจะกำลังเดินทางมาหาคุณก็ได้ ถ้าเขาแบบสามารถเดินทางได้แล้วนะ ไม่ได้ติดสถานการณ์โควิดอะค่ะ บางคนอาจจะเร็ว บางคนอาจจะช้านะคะ แล้วแต่พลังงานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ Compromise นะคะ Trust Yes Be assertive เดี๋ยวคนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ บางคนอาจจะเข้ามาแล้วตอนนี้ บางคนอาจจะกำลังกลับมาอยู่ใน อยู่ในกระบวนการการคิดการตัดสินใจที่จะกลับมา บางคนกลับมาแล้ว บางคนอยู่ระหว่าง ระหว่างทางที่จะกลับมาค่ะ แต่แน่นอนเขาอยากมาหาคุณมาก อยากจะพาคุณไปฮันนีมูน อยากไปอยู่กันแบบมีความสุขด้วยกันนะคะ อยากที่จะไปอยู่สงบสงบแบบว่าเออเคลียร์ปัญหากันอะไรแบบอย่างเงี้ย อยากมีเวลาด้วยกัน อยากใช้เวลาด้วยกัน อยากที่จะหันหน้าคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์เนี้ยเดี๋ยวคุณจะสามารถที่จะกลับมาเชื่อถือไว้วางใจได้อีกครั้งหนึ่ง เขาเป็น past life relationship กับคุณนะคะ เขาเป็นคู่จริตชาติ ถ้าเขากลับเข้ามาก็ให้คุยกันแบบค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ ประนีประนอมกันนะคะ พยายามใช้เหตุและผลกันมากๆ อย่าใช้อารมณ์นะ ไม่งั้นมันก็จะพังเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้ก็คือต้องรักตัวเองอันดับแรก Love yourself first นะคะ เพราะว่ายังไงเสียแล้วคนคนนี้ ถ้าเขาเป็นคู่คุณเป็น past life ของคุณ เขาจะกลับมาแน่นอนนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ inner message กันนะคะ ใบแรกค่ะ ทะเลาะกันแค่ไหนฉันก็ยังรักคุณ เกลียดการโกหกหลอกลวง ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำ มาสองใบนะคะ ฉันไม่มีทางเลิกกับคุณ คุณสวยและมีเสน่ห์ ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้ ฉันไม่ใช่คนที่ดีที่สุด แต่ฉันพร้อมจะหยุดที่คุณ หวานมาก รักไม่มีเงื่อนไข เขารักคุณนะ เราควรเปิดใจคุยกัน เขาอยากคุย อยากให้มีปาฏิหาริย์ และฉันหาทางออกกับรักครั้งนี้ไม่ได้ เขายังเครียดให้เวลาเขานิดนึงนะคะ ให้เวลาเขาก่อนค่ะ เขายังคิดไม่ออก คุณจะสู้ไปกับฉันไหม และความแตกต่างไม่สามารถทำให้ฉันหมดรักคุณได้ บางคนอาจจะมีการแตกต่างในเรื่องของแบบศาสนาภาษาวัฒนธรรมเชื้อชาติได้หรืออายุได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ คุณหรือเขานะคะ มีธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ ที่ชัด แล้วก็ธาตุน้ำ มีทุกธาตุเลยอะค่ะ นะคะ เป็นคนที่พลังงานตรงกันกับการทำนายไพ่ random ครั้งนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุข สมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ